โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มารีวิวแล้วนะเดี๋ยวพามารีวิวบ้าน เป็นบ้านผมเองบ้านหลังแรกเดี๋ยวถ่ายให้ดูเดี๋ยวพามาชมบ้านนะไม่ได้อวดนะแต่อาจจะมีรายการบ้าน ตกแต่งบ้านหรืออะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะผมไม่มีความรู้เรื่องบ้านเลยแล้วผมจะแต่งไปแนวแบบไหนผมก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำอะไรกับบ้านหลังนี้โอเคไปกัน นี่นะครับผมก็เป็นบ้านหลังกลางก็ถูกไง เป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะครับเขาเรียกทาวน์โฮมหรือทาวน์เฮาส์ผมก็ไม่รู้นะแต่ให้ดูรอบนอกก่อน ให้ดูพื้นที่ก่อนแล้วกัน ก็ประมาณนี้ หน้ากว้างประมาณ 5.7 เมตรนะครับผม ขออนุญาตถ่ายนะ ก็ บ้านจะเป็นอย่างนี้มีแค่3หลัง ฝั่งผมก็3เห็นไหม มีแค่3 1 2 3 ก็ประมาณนี้
Okay.
ก็ตรงนี้จอดรถยนต์ได้1คัน ฝั่งนี้น่าจะจอดมอเตอร์ไซค์เอาจอดมอเตอร์ไซค์ อาจจะ มุมนี้ไอ้คิดไว้นะทำสวน ทำปลูกต้นไม้สักหน่อยตรงนั้นนิดนึงมีประตูเข้า2ด้านเลย นี่ มุมกล้องอาจจะอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> คือไม่เคยถ่ายบ้านไม่เคยรีวิวบ้านนะต้องบอกไว้แบบนี้ก่อนแล้วอีกอย่างผมไม่ได้เอาตัว อะไรไม้กันสั่นหรืออะไรเขาเรียกอะไรนั่นแหละมาด้วยเข้ามาในตัวบ้านก็ จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีห้องห้องหนึ่ง อันนี้ผมคิดไว้ว่าอาจจะทำเป็นห้องรับแขกอาจจะเล็กหน่อย แต่ทางโครงการเขาจัดตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะแต่คือแบบ บ้านมันหลังเล็กอะนะ <laughs> มันไม่ได้หลังใหญ่ไงใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์แล้วกันสปอนเซอร์ติดต่อมาได้นะรับ ลมเย็นมากเลย ข้างหลังตรงนี้ไปนี่ ประมาณ2 เมตรนะครับ นี่2 เมตรก็ไม่ได้ใหญ่มากข้างบ้านเขาต่อเติมกันแล้ว ก็อนาคตอาจจะต่อเติมตรงนี้ด้วยเป็นครัวเป็นอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อน นี่ห้องน้ำ ก็ประมาณนี้เปิดไฟให้ บ้านหลังนี้เป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำ3ห้องนอนนะครับผม ก็ ในพื้นที่บอกง่ายๆตรงนี้ก็เป็นประตูสามารถออกได้ นี่ก็ออกได้นี่ก็จอดรถก็ยังไม่ได้เข้าอยู่นะครับหลังนี้ก็ รอตกแต่งก่อนค่อยเข้าอยู่อีกสักพักเลย มุมกล้องอาจจะปวดหัวหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูชั้น2กันว่าเป็นยังไงนะ เข้ามาชั้น2จะเป็นห้องนะครับผมสายมือก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง นี่นะครับ เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ ก็แล้วจะมีห้องหนึ่งห้องนี้ ก็มีหน้าต่างหน้าต่าง เปิดไงวะเปิด นี่ หน้าต่าง อันนี้จะเป็นห้องข้างหลังนะครับ คือลมเย็นมากเลยนะทุกคน ลมแบบลมเข้าแบบดีมากอะ คือไม่เปิดพัดลมยังได้เลยอะครับถ้าเปิดหน้าต่างออกนะ ก่อนจะซื้อบ้านหลังนี้ผมดูทิศทางลมได้เขาบอกว่าหันหน้าไปทางทิศใต้หรือทิศเหนือใช่ไหมลมมันจะเข้าดีอะไรไปเนี่ยจัดไป บ้านผมหันหน้าไปทางทิศใต้ ในนี้ก็เป็นห้อง master bedroom นะครับ ก็ไม่ใหญ่มากก็ เล็กๆขนาดจากตรงนี้ไปนี่ อยู่ประมาณ2.60 เมตร เตียงพอดี จาก มุมนี้ไปมุมนี้ก็3 เมตรกับ4 เมตรนะครับตรงนี้ ก็ได้อยู่ก็วางตู้วางเตียง วางตู้เสื้อผ้าได้ มาอีกห้องหนึ่ง คือโซนข้างหน้าจะมี2ห้องนะครับมีห้องนี้กับห้องนี้ ห้องนี้ก็สามารถวางเตียง5 ฟุตได้ จากบ้านตัวอย่างนะ ก็วางได้นี่ ก็ชั้น2ก็ประมาณนี้ ทำไมถ่ายคลิปลงช่องรถวะเฮ้ยก็อาจจะเป็นแบบสิ่งใหม่ๆแล้วกันสิ่งใหม่ๆตกแต่งบ้านด้วยอะไรแบบนี้แต่งตามงบเลย อาจจะไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับผมเผื่อโยกย้ายเผื่ออะไรแบบนี้แล้วอีกอย่างอ่ะเฟอร์นิเจอร์ built-in อ่ะแพง มันแพง <laughs> เฮียไม่แพงนี่แหละอาจจะมีบางจุดแล้วกัน ต้องดูด้วยว่างบเท่าไหร่ ประมาณนี้โล่งๆเลยบ้านโล่งๆเลย ปั๊มน้ำยังไม่ติดต้องติดปั๊มน้ำนู่นนี่นั่น ก่อนที่จะตกแต่งอย่างอื่นนะครับผมว่า หลายอย่างอยู่ ก็หมดหลายตังค์แล้ว ขนาดยังไม่ได้เข้าอยู่นะ ไฟเอ้ยนู่นนี่นั่น ยังไม่ตกแต่งอะไรเลยเฮ้ยทุกคนแต่ตังค์หมดแล้ว <laughs> อาจจะไม่ลงบ่อยนะครับคลิปนี้ก็อาจเป็นการตกแต่งบ้านหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นคลิปเสริมไปเผื่อใครกำลังทำบ้านอยู่อะไรแบบนี้นะ ผมก็ ไปเดินงานมาหลายงานแล้วแหละไปทั้งไทยวัสดุไปทุกอย่างอ่ะก็ไปเดินดูก่อนเดินดูของเพราะเราก็ไม่รู้ไงว่าเราจะชอบแบบไหน ดูเยอะๆดีกว่าไว้เผื่อเลือก ถ้าใครอยากทำสปอนเซอร์แบบของตกแต่งบ้าน ขอสปอนเซอร์เลยแล้วกัน ติดต่อมาได้นะครับผมรับเลยงบหมดแล้ว อาจจะเป็นกระถางต้นไม้นู่นนี่นั่นรับหมดเลยนะครับผม <laughs> ติดต่อมาได้หรือใครทำ built-in อยู่ติดต่อมาได้หรืออะไรก็ได้นะอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องก็ติดต่อมาได้ครับผม โอเคครับคลิปบ้านก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเกี่ยวกับบ้านผมจะทำอะไร ฝากติดตามไว้ด้วยหรืออยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับบ้านตกแต่งตรงไหนราคาเป็นยังไงของแต่ละชิ้นเป็นยังไงสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับก็เดี๋ยว บ้านเสร็จก็อาจจะกลับมาทำคลิปแล้วโควิดก็เริ่มจางๆหายแล้วครับผมกียุ่งๆหน่อยแล้วก็อีกอย่างไม่กล้าไปถ่ายรถอะไรแบบนี้ออกข้างนอกเท่าไหร่กลัวแบบมันกระทบกับงานอะไรแบบนี้ครับมีงานต้องทำอะเนาะ เข้าใจด้วยอาจจะห่างหายไปนานจะพยายามกลับมาแล้วโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MOSZA THAILAND ด้วยนะครับผม โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ